คนดีมีที่ยืน เชิดชูเกียรติ ผลงานและรางวัลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองและผู้เกี่ยวข้อง ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 นำเสนอรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยสำหรับผู้บริหาร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้เข้าร่วมรับการประเมินจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ เรื่อง การจัดกิจกรรมชมรมวัฒนธรรมไทยในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม โรงเรียนศิริราชสามัคคี ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ในปีการศึกษา 2563 ได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการบริหารจัดการสำนักงานงานลูกเสือ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 กิจกรรมทำความดีของนักเรียน กิจกรรมมอบรางวัลให้กับนักเรียนทำความดีมีจิตอาสา กับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์ กิจกรรมทำความดีของครู กิจกรรมคณะครูมอบเครื่องดื่มสปอนเซอร์กาแฟให้กับศูนย์พักคอยองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเสนาท คณะครูโรงเรียนศิริราชสามัคคี ร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากับวิหารแดนสุขาวดี กิจกรรมทำความดีของโรงเรียน กิจกรรมถวายเทียนพรรษา และมอบสังฆทานให้กับวัดคลองคางและวัดนิเวศวุฒาราม กิจกรรมทำความดีของผู้ปกครอง กิจกรรมมอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ให้กับโรงเรียนจากผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนศิริราชสามัคคี กิจกรรมปรับพื้นที่หน้าป้ายโรงเรียนจากนายสมชาย ไทรงาม ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนศิริราชสามัคคี